อยากเติมเกมทีต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัย ชัวร์ มั่นใจ 100%เติมไว ราคาดี มีครบทุกเกม เติมสนุกไม่สะดุด ต้อง CookieLand Shop เท่านั้น หากสนใจผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้ครับ มา จัดอันดับความคุ้มนะครับ แลกเปลี่ยนจิ๊กซอว์นะครับ นักเตะกิจ Footyverse นะครับ week ที่ 2 แล้วนะครับ week นี้ ตัวเด็ดๆเข้ามาหลายตัวเลยนะครับ มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ไปกันที่ตัวแรกนะครับ รุดกุลิตนะครับ ตัวนี้ไม่น่าจะต้องพูดเยอะครับ คุ้มมากอยู่แล้วครับ 1,500 แต้มนะครับ ตัวนี้อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ ว่าตัวนี้มันจะมีตัวมาเปลี่ยนได้ ก็ต่อเมื่อเป็นตัวมันเองร่างที่ดีกว่าเท่านั้นนะครับ ครบเครื่องแน่นอนครับตัวนี้ยิ่งตัวหลังๆเนี่ย อัพเมสส้มอ่ะมันไปยืนตำแหน่งรองได้โดยที่ overall ไม่เสียด้วยนะ ก็คือตัวเนี้ย อัพเมสส้มนะครับ ยืนกลางรุกได้ กลาง CM ได้ แล้วก็กลางรับได้นะครับ รวมถึงหน้าเป้านะครับ โดยที่ overall ไม่ลดนะครับ stat ก็ balance เลยครับ ได้ทุกทางครับ ความเร็วดีนะครับ ยิงดี ส่งดี ความคล่องมีนะครับ เกมรับดีเยี่ยมนะครับ ร่างกายแข็งแกร่งนะครับ 2 เท้า พลังงาน 5 ดาว ครบนะครับตัวนี้ ส่วนตัวผมอะถ้ามี 1,500 แต้มตอนแรกจะแลกครับไง พอคูลิตมานี่แบบ ชั่งใจละ หนักใจละทีนี้ นะครับ ตอนนี้แอบเอียงมาทางคูลิตมากกว่านะครับ ถึงแม้ว่าจะมีตัวเก่าอยู่แล้วนะครับ ตัวล่าสุดอยู่แล้ว น่าจะเป็น 109 นะครับ ก็ยังอยากอัพอยู่นะครับ มาต่อไปนะครับ ตัวที่ 2 นะครับ ดาวกริสนะครับ ตัวนี้ก็คุ้มมากนะครับ 1,200 แต้มนะครับ หน้าเป้าตัว top ๆแน่นอนนะครับ ตัวนี้ 2 เท้านะครับ ความเร็วดียิงคมนะครับ มันก็สไตล์คล้ายๆกับยูเซครับ เร็วคล่องคมนะครับ 2 เท้านะครับ พลังงานอะไรต่างๆ เท่ากันหมดเลยนะครับ ถ้าใครไม่มียูเซก็ตัวนี้จัดได้ครับ เก่งครับ ต่อไปนะครับ เลซันโดเนสตานะครับ ก็คุ้มมากครับ ใกล้เคียงกับคิรินี่นะครับ แต่ใช้แต้มน้อยกว่านะครับ ความเร็วมีครับ เกมรับนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ดุดันแน่นอนนะครับ ตัวนี้ มีพลังแฝง tackle ด้วยนะครับ เก่งเลยครับตัวนี้ ต่อไปครับ ปีเตอร์ชไมเคิลครับ ตัวนี้ก็คุ้มมากอยู่แล้วครับ โก top ๆอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ ถ้าใครยังไม่มีโก 113อ่ะ หรือ 112 ดอน 112 หรือว่าพวก กูตัว 113 อะไรเงี้ย ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ 1,210 แต้มนะครับ ต่อไปคูคูเรย่านะครับ ตัวนี้ผมให้ คุ้มละกันนะครับ 610 แต้ม แบ็กซ้ายนะครับ 112 พลังงานโอเคนะครับ 4 ดาวครึ่ง ความเร็วก็ใช้ได้ครับ 128 นะครับ แต่อยากได้สัก 130 เกมรับก็โอเคครับ ดีครับ ต่อไป มาตูดี้นะครับ มาตูดี้ให้คุ้มมากครับ500แต้มนะครับ CDM 112นะครับ พลังงาน5ดาวนะครับวิ่งในทั้งเกมนะครับตัวนี้ ความเร็วมีใช้ได้นะครับเกมรับดีเยี่ยม อัพเมส้มนะครับ โยกไปเล่นแบ็กซ้ายได้นะครับ หรือไปเล่นกองกลางได้นะครับแต่ส่วนตัวผมก็ให้มันอยู่ตำแหน่งนี้แหละดีแล้วนะครับหรือไม่ก็แบ็กซ้ายแก้ขัดพอได้นะครับ แต่จะช้านิดนึงนะครับสำหรับแบ็กนะครับ ต่อไป คิงนะครับคิงผมให้คุ้มแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับทรงๆเดียวกับเนสต้านะครับ แต่ผมมองว่าเนสต้าเนี่ยน่าจะเก่งกว่านะครับซึ่งมันต่างกันแค่150แต้มนะครับเพิ่มอีกนิดนึงนะครับไปเอาเนสต้าดีกว่านะครับแต่ถ้าใครแบบ มันสุดกิจกรรมแล้วอะแต่มันมีแค่นี้ก็ตัวนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ต่อไปโรดิโก้นะครับ ตัวนี้มาในตำแหน่งปีกขวานะครับ RW นะครับ800แต้มก็ให้คุ้มแล้วกันนะครับ สำหรับตำแหน่งปีกขวานะ แต่ถ้าใครเอาไปเล่นหน้าเป้าก็ให้คุ้มมากนะครับ มี2อันนะครับแต่ ตำแหน่งหลักที่มันให้มาเป็นปีกขวานะครับซึ่งมันเป็นปีกขวาเท้าขวานะครับ ก็ตามสไตล์ของตัวเล็กครับ เร็วคล่องคมนะครับตัวนี้นั่นแหละถ้าเกิดเอามาเล่นหน้าเป้าก็คุ้มมากเลยนะครับ800แต้มแต่ถ้าเป็นปีกขวามันก็จะเป็นแบบเน้นเปิดหน่อยนะครับ พูดง่ายนะครับสำหรับยุคหลังๆนะครับเพราะว่ามันอัพเม็ดส้มตำแหน่งรองมันไม่ลดไง เราก็ต้องพิจารณาตำแหน่งรองมันด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ อะไรวะเนี่ยเล็กซิสเซเลมเกอร์สนะครับ <laughs> ถูกปะวะถ้าไม่ถูกขออภัยนะครับชื่อมันอ่านยากอะ ตัวนี้ ตำแหน่งหลักมาเป็น RM นะครับ แต่ตำแหน่งรอง ได้หมดเลยนะครับทั้ง LM RW LW นะครับ ถ้าเกิดเอามาเล่นในตำแหน่งฝั่งซ้ายอ่ะผมให้คุ้มมากนะครับให้คุ้มมากไปเลยนะครับ อัพไม่ส้มแล้วมาเล่นฝั่งซ้ายนะครับ ไม่ถอยมาคุ้มแล้วกันนะครับพลังงานมันน้อยไปนิดนึงนะครับ4ดาว เท้า 4-5 นะครับเท้าหลักเท้าขวานะครับถ้าเป็นตัดปั่นก็ลองมายืนซ้ายนะครับเอาไม่ส้มมายืนซ้ายนะครับความเร็วดีนะครับยิงใช้ได้นะครับเปิดบอลดีนะครับ คล่องนะครับ ต่อไป คานูนะครับ คานูผมให้ไม่คุ้มนะครับ CM เท้า 35 นะครับ พลังงาน 4 ดาวนะครับ skill 3 ดาว ก็ตามนั้นเลยครับความเร็วก็ไม่ได้เร็วอะไรนะครับเป็นสายตัวใหญ่นะครับ มีดีที่ความคมนะครับ ติด110แต้มนะครับ111ต่อไปนะครับ ลูดิเกอร์นะครับลูดิเกอร์ตัวนี้ให้คุ้มแล้วกันนะครับ600แต้ม ไม่ให้เฉยๆนะครับ600แต้มนะครับ เก็บอีกนิดนึงนี่610เอ้ยไหนวะ610นะครับหรือเก็บอีกนิดนึงนี่800นะครับ แต่ก็ถ้ามันไม่มีจริงๆ แต่อีก50แต้มอ่ะมาคิงดีกว่านะครับมันได้ AI ตำนานด้วยไง แต่ตัวนี้ก็โอเคครับสูง190นะครับเกมรับดีนะครับ ดักบอลดีนะครับ ต่อไป เฟอร์มินนะครับ skill มัน3ดาวอะให้เฉยๆแล้วกันนะครับ ความเร็วก็โอเคครับ ยิงก็โอเคนะครับ ส่งบอลดีคล่องนะครับ แต่พลังงาน4ดาวนะ หมดไวหน่อยนะครับ แล้วก็ skill 3ดาวนะครับ ก็เลยให้เฉยๆไปแล้วกันนะ ต่อไปครับแพทริกชิกนะครับตัวนี้ เท้า53ให้เฉยๆนะครับ ไม่ช้าไม่คุ้มนะครับ เป็นสายตัวใหญ่นะครับ ค่อนข้างจะช้าเลยนะครับ ความเร็ว105นะครับพลังงาน4ดาวนะครับแต่มันช้ามันก็ไม่น่าจะหมดไวขนาดนั้นนะครับ เท้า53ต่อไปนะครับ มันชื่ออะไรอันโทนเหรอ อันตอนอันโทนนะครับสักอย่างนี่แหละ ก็200แต้มให้ เฉยๆแล้วกันนะครับ ความเร็วก็ น่าจะช้าแล้วนะครับแผ่นนี้แอบช้าแล้วนะครับแต่ว่าเกมรับดีแล้วก็มี tackle นะครับ200แต้มนะครับ110ได้มาใช้แก้ขัดได้นะครับไม่มีนะ ต่อไปครับอูซุนนะครับ เอาไม่ใช่นี่ไม่คุ้มนะครับ CM เท้า35นะครับ skill 3ดาวนะครับ ความเร็วดีนะครับยิงก็โอเคครับคล่องนะครับแต่ว่า เท้า35แล้วก็ นั่นแหละ skill 3ดาวนะครับมันยืนอยู่ใกล้ประตูนะครับถ้าเท้า35มุมยิงมันค่อนข้างจำกัดนะครับมันต้องพลิกเข้าเท้าถนัดอย่างเดียวนะครับถ้าไม่ถนัดนี่ เสี่ยงครับเสี่ยงจะไม่เข้านะครับ ต่อไปสุดท้ายนะครับ ซิเมโอเน่นะครับ ตัวนี้ ไม่คุ้มครับ ปีกขวาเท้าขวานะครับเปิดได้อย่างเดียวเลยนะตัวนี้เพราะเท้าซ้ายมันแค่3นะครับ พลังงานก็น้อยนะครับ4ดาวนะครับ แต่ความเร็วดีนะครับ คล่องนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้200แต้มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ วีค2นี้นะครับตัวน่าสนใจที่สุดก็คงหนีไม่พ้นกุลิตนะครับชั่งใจหนักเหมือนกันนะครับสำหรับส่วนตัวผมนะครับน่าจะได้แค่ 1,500 แต้มนะครับต้องเลือกเอาสักตัวหนึ่ง แล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้วีค3วีค4เนี่ยจะมีตัวอื่นเข้ามาให้หนักใจเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับส่วนใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างเหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นคุณนะครับจะเลือกอะไรนะครับระหว่าง โยนคราฟกับกุลิตนะครับ ส่วนใครถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ